8 วัน 7 คืน เขียนโดย Kinsang ก่อนเดินทาง แม่ผมเป็นพวกชอบเมาส์ชอบคุย วันๆนอกจากทำงานบ้านแล้ว ภารกิจอีกอย่างคือเอาเรื่องลูกชายไปเมาส์ให้คนอื่นฟัง ก็แน่ละ ลูกชายแม่คนนี้น่าเอาไปอวดสุดๆ เรียนก็เก่ง การงานก็ดี มีเงินเก็บ แถมหนีไปเที่ยวบ่อยๆ แต่ทั้งที่เป็นเรื่องที่กำชับไว้แล้วว่าห้ามบอกใคร ไงถึงมีคนรู้เรื่องได้ละเนี่ย อินจะไปเที่ยวญี่ปุ่นเหรอลูก ป้านาดเจ้าของร้านขายของชำประจำหมู่บ้าน ร้องทัก ขณะผมฮัมเพลงปั่นจักรยานเข้าบ้าน จนผมต้องบีบเบรกมือ รถแทบม้วนหน้าก่อนจะหันไปทำหน้าเหวอใส่ป้าแก นี่ป้าแกรู้ได้ไงว่าผมจะไปเที่ยวญี่ปุ่น ครับป้านาด ยิ้มแย่ตอบกลับไป แต่ในใจเหมือนน้ำใกล้เดือด แม่นะแม่ บอกแล้วไงว่าห้ามเอาไปบอกใคร ป้านาดฉีกยิ้มกว้าง เดินเข้ามาหาผม ไม่ต้องบอกก็รู้ถึงชะตากรรมว่าอะไรจะเกิดขึ้น เพราะแบบนี้ไงถึงไม่อยากให้ใครรู้ ป้าฝากซื้อของหน่อยสิ กระดาษที่จดอะไรยุกยิกเหมือนโพยหวยถูกยื่นมาให้ ผมยิ้มแย่ยิ่งกว่าเดิม อยู่ในภาวะกลืนไม่เข้าคายไม่ออก ไม่กล้าปฏิเสธ เพราะป้านาดแกเป็นญาติผู้ใหญ่ที่จะว่าสนิทก็ไม่เชิง แถมยังค่อนข้างมีอิทธิพลในหมู่บ้าน จะว่าปากสว่าง พูดไม่คิด ด่าไม่เลือกก็ได้ คนรักสงบอย่างผม เลยเตือนตัวเองไว้เสมอว่า อย่าไปมีเรื่องกับแกเด็ดขาด เมื่อผมเอาแต่ยิ้มเหมือนเด็กเอ๋อไม่ยื่นมือออกไปรับสักที ป้านาดเลยจัดการยัดกระดาษใส่มือผม พร้อมซองเงินให้เสร็จสรรพ ก็ยังถือว่าดีที่ฝากเงินมาด้วย แต่ถึงอย่างนั้นก็ไม่อยากจะรับไว้ให้เป็นภาระอยู่ดี ถ้าเจอถึงจะซื้อให้นะป้า ผมบอกดักทางไว้ก่อน แต่เหมือนป้าแกไม่ได้สนใจเลย แหม นิดๆหน่อยๆเอง ป้าฝากด้วยนะ ป้าหน้าตีแขนผมหนึ่งที ยิ้มหวานให้ แล้วเดินหันหลังกลับไปเฝ้าร้านต่อ ให้มันได้อย่างนี้สิ ผมปั่นจักรยานกลับบ้านด้วยความเซ็งสุดขีด เข็นรถเข้าที่จอด เปิดประตูเข้าบ้าน วางกระเป๋าไว้บนโต๊ะ แล้วมองหาท่านแม่ทันที นั่นไง อ่านนิยายสบายใจเฉิบอยู่ที่เก้าอี้โยก แม่ อะไร ไปบอกป้านาทำไมว่าอินจะไปเที่ยว แม่ลดหนังสือนิยายลงหันมาเลิกคิ้วใส่ก่อนตอบยังไม่ยี่ระ ก็แม่ไปขอให้ลุงไกรไปส่งอินที่สนามบินพรุ่งนี้ เขาก็ถามสิว่าอินจะไปไหน ฟังแล้วได้แต่ทำหน้ายู่พรุ่งนี้ผมบิน 8 โมงเช้า ต้องถึงสนามบินอย่างช้า 6 โมงครึ่ง ถ้าพ่อไปส่งก็จะไปทำงานไม่ทัน หรือไม่ก็ต้องรีบไปถึงตั้งแต่ตี 3 ตี 4ซึ่งผมไม่เอาด้วยหรอกเลยกะว่าจะนั่งแท็กซี่ไป แล้วเผอิญลุงไกรสามีป้านาฏแกขับรถแท็กซี่พอดีแม่เลยจัดการทาบทามให้เรียบร้อย เป็นไงล่ะแม่ผม ได้รถไปส่งพรุ่งนี้แถมได้ภาระของฝากมาด้วย จัดกระเป๋าเสร็จหรือยัง ยังเลย แล้วคุยกับน้องแบร์โอเคแล้วใช่ไหม โอเคแล้วครับ ผมตอบนายๆ ก็ไอ้น้องแบร์หรือที่ผมชอบเรียกในใจเองว่าน้องหมี นี่ก็เป็นภาระที่แม่ผมหามาให้เหมือนกัน เดิมทีแล้วทริปนี้ผมตั้งใจจะไปคนเดียว เลือกช่วงฤดูใบไม้ผลิจะได้เดินดูซากุระชิวๆท่ามกลางอุณหภูมิ 20 ต้นๆ ถ่ายรูปเก็บบรรยากาศไปเรื่อยๆอยากไปไหนเมื่อไหร่ก็ไป แต่แม่ผมอีกแล้วนั่นแหละ เอาเรื่องที่ผมจะไปเที่ยวญี่ปุ่น ไปเล่าให้เพื่อนบ้านสมัยเก่าเก็บฟัง จนสุดท้ายได้เพื่อนร่วมทริปเพิ่มมาอีกคน ก็คือน้องแบร์ของแม่หรือน้องหมีของผมนั่นแหละ ครอบครัวผมย้ายมาอยู่หมู่บ้านนี้เมื่อ9 ปีก่อน ส่วนหมู่บ้านเก่านั้น ผมอยู่มาตั้งแต่เกิด เรียกว่าเป็นแหล่งความทรงจำสมัยเด็กของผมเลยก็ได้ ผมมีเพื่อนกลุ่มใหญ่ที่
Sample complete. Ready to continue?